ดวงคนเกิดราศีพิจิก เดือนตุลาคม 2564 รวยมีโอกาสได้บ้านได้รถ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูดวงคนที่เกิดราศีพิจิกนะครับ คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะครับ ก็ดูได้ทั้งชาวราศีและลัคนาราศีนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันมาวิเคราะห์กันว่ามีแนวโน้มนะครับ ที่จะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณบ้างนะครับ ผมใช้คำว่าแนวโน้มนะครับ ก็สำหรับเรื่องวาสนาของคุณนะครับ วาสนาของคุณได้ไพ่ Wheel of Fortune นะครับ ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากนะครับ มีโอกาสร่ำรวยเลยนะครับ ใช้คำว่ารวยนะครับ มีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถด้วยนะครับสำหรับไพ่ที่ชื่อว่า Wheel of Fortune เนี่ยมีโอกาสได้บ้านได้รถ นะครับ ก็ ถ้าขึ้นในตำแหน่งนี้เนี่ยมีโอกาสแน่นอนนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะครับ แล้วก็ใครที่ทำธุรกิจขายรถขายที่ดินขายบ้านขายอสังหาพวกเนี้ย ดีรายได้จะดีกว่าเก่าค่อนข้างเยอะนะครับ ถือว่าไปต่อได้นะครับ ต่อมาเรื่องของ การเงินได้ไพ่ The Emperor จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ เข้ามาสนับสนุนเข้ามา support เข้ามา ช่วยเหลือด้านการเงินคุณว่าอย่างนั้น แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนโต ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นในตำแหน่งนี้ มีโอกาสได้รับเงินก้อนโต มีโอกาสได้ลงทุนกับ นักลงทุนที่มีชื่อเสียงนะครับ ถ้าใครสเกลธุรกิจใหญ่อยู่แล้วเนี่ยทายไปเลยว่ามีโอกาสที่จะได้ลงทุนกับคนระดับประเทศ มีโอกาสที่จะได้ลงทุนกับนักธุรกิจโด่งดังอ่ะ นักธุรกิจระดับประเทศ บริษัท ที่แบบดังๆ บริษัทใหญ่ๆ บริษัทระดับประเทศ มีโอกาสรวยขนาดนั้นนะครับ ถ้าใครที่สเกลธุรกิจใหญ่อยู่แล้วนะ มีโอกาสที่จะได้ลงทุนกับคนที่มีชื่อเสียง บริษัทใหญ่ บริษัทดัง บุคคลสำคัญในวงการธุรกิจอะไรประมาณนี้นะครับ เรื่องของเพื่อนฝูงวงสังคมนะครับ ได้ไพ่10ไม้เท้าก็ อยู่ในสังคมของคนที่ขยันทำงาน ตั้งใจทำงาน ถือว่าเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าก็เรื่องงานเนี่ยก็ ให้ระมัดระวังนิดนึงว่าเพื่อนๆร่วมงานของคุณเนี่ยจะโยนภาระมาให้คุณซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ก็ระมัดระวังตรงจุดนี้นิดนึง อย่าปล่อยให้ใครเอาเปรียบเรา ต่อมาเรื่องครอบครัวนะครับ ได้ไพ่ The Empress นะครับ ก็ความรักของคนในครอบครัวเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ อย่ามองข้าม อย่ามองข้ามนะครับ ก็ดีนะครับ The Empress ขึ้นตำแหน่งครอบครัวเนี่ยคือความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ เรื่องครอบครัวเนี่ย แจ่มเลย แล้วก็ปัญหาที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยก็จะสามารถแก้ไขสามารถที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นั่นเอง เรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับก็เป็นไพ่สามดาบเนาะ ก็หากคุณจะลงทุนจะทำอะไรเนี่ยก็แนะนำว่าให้ศึกษาให้ดีก่อนดีกว่านะครับศึกษาข้อมูลหาความรู้ให้ดีนะครับถ้าคิดจะลงทุนทำธุรกิจกับใครนะครับเพราะว่า บางครั้งเนี่ย ใหญ่ไปก็ไม่ใช่ว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับก็ต้องพิจารณาเป็นรายบุคคลด้วยนะครับก็ฉะนั้นเนี่ยอย่าคาดหวังกับสิ่งใดมากเกินไปนั่นเองถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นในตำแหน่งนี้นะครับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ยให้เราเผื่อใจไว้ก่อนหาข้อมูลให้ดีอย่าปักใจเชื่อนะครับ อุปสรรคและปัญหานะครับได้ไพ่ The Magician นะครับก็ไพ่ใบนี้เนี่ยให้ระมัดระวังคำพูดของตัวคุณเองให้ดีนะครับระมัดระวังการเจรจาการสื่อสารคำพูดต่างๆนานานะครับโดดเด่นเลยก็คือเรื่องคำพูดนะบางทีเนี่ยเราพูดอะไรแบบนี้ ให้เราคิดก่อนว่าเขาจะสามารถตีความไปด้านอื่นได้หรือเปล่านะครับหรือบางทีเนี่ยเราทำบางคนเป็นนักทำคอนเทนต์นะซึ่งยุคนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นนักทำคอนเทนต์นั่นแหละ ก็ให้คิด ให้ละเอียดนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีเราไม่ได้คิดเจตนาเราอะดีทำคลิปสนุกสนานแต่ปรากฏบางทีดราม่าเฉยก็มีนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ว่าจะทำอะไรจะพูดอะไรก็คิดให้ดีก่อนก็แล้วกัน ต่อมาเรื่องความรักนะครับ เอาคนโสดก่อนนะครับได้ไพ่ Knight of Cups อัศวินถือถ้วย ก็คนโสดจะมีคนหน้าตาดีหุ่นดีนะครับดูดีอ่ะใช้คำว่าคนดูดีเข้ามาจีบนะครับมีโอกาสที่จะได้พบรักกับคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นจะเน้นไปทางน้อยกว่า แต่ก็มีบางเคสนะมากกว่าก็มีนะครับสำหรับเรื่องของความรักนะแต่บางเคสมากกว่าก็มีแต่ค่อนข้างที่จะพบเจอน้อยกว่าซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับก็ ถือว่าความรักความสัมพันธ์กับแฟนเนี่ยค่อนข้างหวานอ่ะค่อนข้างดีนะครับก็ ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถเคลียร์กันได้นะครับเรื่องของสุขภาพนะครับให้ระมัดระวังเรื่องของความเครียดแล้วก็ เรื่องของภาวะซึมเศร้านะครับบางทีเนี่ยสุขภาพจิตเราก็สำคัญนะครับดูแลสุขภาพจิตใจของตัวเองให้ดีด้วยนะครับสำหรับ ชาวราศีพิจิก ต่อมาเรื่องการประสบความสำเร็จได้ไพ่1ดาบนะครับ Eight of Swords นะครับก็ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับไพ่ดาบเนี่ยไม่ได้เสียอย่างเดียวนะครับไพ่ดาบที่ดีก็ใบนี้แหละนะครับก็ Eight of Swords เนี่ยบ่งบอกถึง สู้แล้วชนะ สู้แล้วรวย สู้แล้วประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าไม่สู้เนี่ยก็แพ้นะครับ Eight of Swords เนี่ยคือต้องเหนื่อยกว่าคนอื่น ต้องฝ่าฟัน ต้องอดทนมากกว่าคนอื่นๆนะครับ ถึงจะประสบความสำเร็จได้นะครับ ถ้าขยันเท่ากันเขาชนะเราแน่นอน แต่ถ้าเราขยันกว่าเขา เรามีโอกาสชนะนะครับ ก็ สู้แล้วรวย สู้แล้วประสบความสำเร็จก็ต้องไพ่ใบนี้แหละนะครับ ต่อมาเรื่องของการงานได้ไพ่7ไม้เท้านะครับ ก็โอ้โห ดูกับใบที่ติดกันเนี่ยถือว่าเป๊ะเลยนะครับ สู้แล้วประสบความสำเร็จ สู้แล้วรวย สู้แล้วดีนะครับ ปัญหาอะไรก็ตามที่มีอยู่เนี่ยขอให้คุณอดทนนิดนึงนะครับ เพราะว่าปัญหาเนี่ยมันแค่ชั่วครั้งชั่วคราว แต่ถ้าคุณฝ่ามันไปได้ฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้เนี่ย สิ่งดีๆจะรอคุณอยู่อีกเยอะนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกเนาะก็ดูเชื่อมกันแล้ว งานหนัก ต้องสู้แล้วก็ชนะนะครับ อันนี้คือสมการชีวิตคุณประมาณนี้เลย โชคลาภนะครับ ก็ยังไม่โดดเด่นเนาะได้ไพ่ The Devil เรื่องลาภลอยไม่โดดเด่นนะครับ ระมัดระวังคนมาชวนลงทุนไป ทำต่างๆนะครับ ก็จะลงทุนลงแรงจะอะไรก็หาข้อมูลให้ดีก่อน นะครับ แล้วค่อยลงทุนเพราะว่าเงินอยู่กับเราเนี่ย มันก็ยังเป็นของเรา แต่ถ้าคุณเอาไปลงทุนกับคนอื่นแล้วอ่ะไม่แน่แล้ว เพราะว่าเงินมันออกจากกระเป๋าคุณไปแล้วนั่นเอง นะครับ สุดท้ายนะครับ เรื่องอันตรายเรื่องที่ต้องระมัดระวังเป็นไพ่สี่ถ้วยนะครับ เดือนนี้เนี่ย คุณค่อนข้างมีปัญหาเรื่องสภาวะจิตใจเหมือนกันนะครับ รู้สึกไม่ได้ดั่งใจ รู้สึกไอ้นู่นก็ไม่ดี ไอ้นี่ก็ยังไม่ใช่นะครับ รู้สึกแบบหลายๆอย่างยังไม่สมบูรณ์แบบยังไม่ perfect นะครับ ก็ หลักๆเนี่ยก็ดวงคุณถือว่าค่อนข้างดีนะครับ วาสนาถือว่าดี ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ต้องต่อสู้พยายามแล้วจะได้นะครับ ก็นี่ก็คือชะตาคร่าวๆของคุณนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ